พี่น้องค่ะเคยเห็นบออันนี้คือเงาะลิ้นจี่หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเงาะปูราซันพี่น้องเออมุเจ้าค่ะเป็นหน่วยคล้ายๆเงาะแล้วก็ปิ่นมีเนื้อคล้ายๆกันกับลิ้นจี่นะคะติดหวานเออรสสีออกประมาณแบบว่าหวานแล้วก็ไม่ติดเปรี้ยวนะคะมุเจ้าค่ะมาวันที่พามาเบิ่งข้างในมันจะเกิดอยู่แถวทางทางไสกนอ ทางตะวันออกเฉียงใต้นะคะเออนั่นแหละพี่น้องส่วนมากสิมีอยู่ทางพุ่นนะคะเอเชียภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ว่าสันพี่น้องอยู่ไสล่ะ <laughs> แต่ว่ามันต้องใส่มีดแกะกันง่ายใส่มือแกะได้บ่ได้แต่ว่ามันแกะยากนะคะพระเจ้าเออ แต่ว่าทางมาเลเซียเขาก็ไม่ค่อยกินปานใดได้พี่น้องทางมาเลอ่ะใช่ไหมคนไม่ค่อยกินเนาะคนบอกว่ามันเป็นอะไรทำไมคนไม่ค่อยกินอ่ะ
ไม่รู้มันเมืองไทย
อ๋อ <laughs> แมวมีคนขายเอาแมวมาแกะให้หน่อยสิแมวเร็วอ๋อนี่เด้พี่น้องได้เยอะ แมวมาช่วยแกะหน่อยลูกนี้ เมืองเสเบื้องเหนือข้างในนี่เปลือกก็จะเป็นประมาณนี้เปลือกหนาๆตั้งแต่วันเฮ็ดคลิปใหม่ๆตะกี้มันก็เคยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่เด้พี่น้องนี่คือเงาะบ่เหมือนมากนี่ก็สิมีขนแบบนี้แต่ว่าแข็งนี่พี่น้องแข็งๆถ้าถ้าแบบว่าคือจังเข้าไปได้มาบ่สดเปลือกมันจะเป็นดำๆค่ะนะคะแต่ว่าอันนี้คือว่าไปบ้านหมู่ เขาเจ้ามีสวนค่ะเขาเลยเก็บมาฝากแล้วก็เก็บใหม่ๆสดๆด้วยนี่ รสชาติก็สิเป็น คล้ายๆคือเงาะแล้วก็กับลิ้นจี่บวกกัน อืม แต่ว่ากลิ่นก็คล้ายกับเงาะกับลิ้นจี่ด้วยนะ รู้จักไหมลิ้นจี่อะลูกแดงๆ
อืม
เหมือนไหม อืม
จะเหมือนเงาะเยอะคอได้ ใช่ไหมเงาะเหรอ
หืม เออแต่ว่าก็เหมือนลิ้นจี่ด้วยข้างใน <laughs> ของงอก อืม ถ้าไปปลูกติดไหม เม็ดมันนะอืมลูกนี้หวาน พี่น้องคะ ถ้าเป็นหน่วยแดงๆฉ่ำๆแบบเนี้ย ก็คือมันสุกเต็มที่แล้วนะคะ อืมสุกเต็มที่แล้วมันสิออกรสหวานๆแบบนี้แหละแซ่บ มือเขาเก็บมาฝากค่ะ อืมขอบคุณมาก อืมพี่น้อง หน่วยบอกไง แต่ว่าในกล้องอ่ะออกเป็นสีออกค้ำๆนิดนึงอ่ะพี่น้องที่จริงมันไม่ได้ออกค้ำปานนี้ปานในกล้องเลย มันจะเป็นแดงๆเอาเอาหยิบลูกที่มันยังไม่สุกมาให้คนดูหน่อยค่ะ อืม อันนี้ได้มาใหม่ๆพี่น้องกินแซ่บ
สุกหมดแล้ว อันนี้
สีเขียวๆหน่อยมีไหม เออนี่พี่น้อง นี่กับมันถ้าในสุกคักมันก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะแต่ถ้ามันสุกนี่อันนี้หน่วยอ่อนมัน แต่ว่าคันมันสุกแล้วมันก็จะเป็นสีนี้มันก็สิเริ่มแดง เริ่มแดงเริ่มส้มเออแล้วก็จนมาเป็นสีจังสีแต่เว้นว่าสีสุกง่อมแบบนี้มันสิแซ่บมันออกหวานแต่ถ้าเป็นสีออกแบบว่ามีเขียวๆแก้มอยู่มันสิออกส้มน้ำนิดนึงอืม อุ้ยฉ่ำมากแม่ อืมหอมทำไมหอมจังเลยฮะ หอมหอมค่ะ เปลือกเลยเป็นกรอบๆประมาณนี้ อืม มาเลยเรียกอะไรอ่ะเงาะเรียกอะไร
Rambutan เนาะ
ลำบูตันเหมือนกันเหรอ ฮะ
Rambutan เออ
ลำบูตันอะไร
Rambutan ป่า
เรียกว่าอะไร
อ๋อ Rambutan hutan ไหนไม่รู้
ลำบูตัน
ไม่รู้
ไอแมวบ่รู้จักพี่น้อง เราบ่ค่อยมีความรู้อย่างดอกไอแมว <laughs> กินเป็นอย่างเดียวแล้วอะ
เล็กไม่มีคนขายอ่ะ ไม่มีคนขาย
อืม หน่อยที่เขาเสียมาแบบขาย ทั้งคนบ่กินหรือจะไงก็บ่จักอะ
ไม่มีคนปลูกแล้ว
แต่ว่ามันอร่อยอยู่นะ หวานอะ ลูกใหญ่ด้วย สวยมาก พี่น้อง วันเห็นเขามาหอยตอกแตนตอกแตนนะน้ำรสน่ะเคยมีบอกก็เคยมีอยู่แต่ว่าหายากนะคะ หน่วยน้อยๆเขารอแค่แหล่ค่ะอืมแต่ว่าหน่วยนี่ใหญ่งามสะใจมากเลยแกะกับบ่ได้บัดนี้ มาซอยแกะในแม่บ่ได้กินดอก ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยแกะหน่อยค่ะเธอ ช่วยแกะหน่อย เออโอสวะ โอ้โหเพิ่มพี่น้องเนื้อแม่ งามเนาะ แซ่บไหมฉ่ำ อืม อืม อือหือ พี่น้องมึง เนื้อนี่เปลือกดำ เปลือกดำเลย มึงเหนือข้างในเลย อืม อืม ไม่อร่อย ปีก่อนๆที่วันได้มากินนะพี่น้องบ่แซ่บ มันสม แล้วก็เนื้อติดเปลือก จะว่ารอบนี้แซ่บเนื้อบ่ติดเปลือกแถมหน่วยใหญ่อืม ปีหน้าไปอีก <laughs> ไปหายิงอีกปีหน้า เอาลองแกะลูกนี้ให้คนดูสิจะชิมให้คนดูว่ามันเป็นรสชาติยังไง เอามีดไปเถอะ แซ่บค่ะ หวานฉ่ำ อืมเอามา
นี่มีชงใช่ไหม
ไม่เอามาเดี๋ยวจะดูเอง ไอ้แม่ว่า
มันมีชงเด้อที่นี่มีตรงอ่ะ นี่
<laughs> ไอ้แมวยานนอนพี่น้องอ่าเบิ้งหน่วยที่มันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ
นี่มี นอนเด้ออันนี้มีตรง
ไม่มี
นี่
ยานคือเลยถั่วแมว
มี
ไม่มันไม่มีชง
แต่คนสีขาวเด้อมาเห็นเด้อกินเยอะ กินนั่นแหละ
อืม ก็อร่อยอยู่ มันไม่ต้องขนวยมันท่านจะสุก ก็คือบักเงาะล่ะค่ะสีมีว่อมสมหน่อยนึงเสีย แต่ว่ากับว่าอร่อยแมวรอบนี้ อืม เออนี่เดี๋ยวมันมีหนอนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเห็นหนอนกินไปก่อน อือหือ ชอบ เอาอีกลูกนึงให้ อร่อยมาก เอาลูกใหญ่ๆแดงๆเลยนะ เริ่มจะไอ้แมวแกะอ่ะเออนั่นแหละลูกสีนั้นแหละ เอามาค่ะ อันนี้มันบีดยากพี่น้องมันติดขวด อุ้ยพี่น้อง ได้หน่วยดำๆมาอีกแล้วแซ่บอีกแล้ว อือหือ อือหือ ชอบ อืมจะลองลูกนี้สีแดงๆแบบกำลังดี เดี๋ยวปีรอบใกล้ๆสิกลับบ้าน สิเอาไปพ่อปลูก อะไรด้วยเงาะอะไรด้วย ปูอะไรนะ
เงาะลิ้นจี่
เงาะลิ้นจี่ เงาะลิ้นจี่ เงาะปูลาซันนะคะพี่น้องค่ะเออนั่นแหละ อันนี้เพิ่นให้เพิ่นบอกว่า เด็ดมาเป็นพ่วงในเด้อว่าซั่นเพิ่นก็เด็ดมาเป็นพ่วง ดีค่ะ <laughs> หมู่กันกับพี่น้องค่ะอืม นั่นแหละไปเด่นน้ำเพิ่น เพิ่นก็มีสวนนะคะเพิ่นก็เลยเอามาฝากกินบ่ทันพี่น้องเขาเจ้าก็กินบ่ทัน เอาไปขายกับกระเทินว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเออปั่นหมู่ปั่นพวกกินนะคะ ปีไก่ปีปีปีที่แล้วก็ได้กินอยู่เนาะแต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้สวยขนาดนี้เนาะปีที่แล้วเนาะไปไม่ทันอืมรอบที่แล้วไม่ได้กินง่ามแบบนี้ค่ะไปบ่ทันเพิ่นถ้ามันบ่ออกหลายหรือจังไดนี่ล่ะปีที่แล้วนะอืมปีนี้ มันกำลังออกค่ะ แล้วมันก็ออกข้าวเดียวเลยพี่น้องแล้วมันก็สิเมิด คล้ายๆบักเงาะเนาะเบิ่งส่งเขาเรียกว่าอันให้พี่เอิญมากินแล้วสั่นก็เลยได้ไปพี่น้องเออนั่นล่ะ <laughs> แซ่บนะคะสิไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะเอออยู่บ้านก็บ่เคยพ้อจักเทื่อดอกนี้พี่น้องอยู่อีสานบ้านเฮานี่บ่เคยพ้อมาอยู่มาเลก็ค่อยมาพ้อแบบนี้นะคะไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนค่ะขอบคุณค่ะ